อย
เด่นชัย สุจิมวิทย์ครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันเด่น
สองอาทิตย์ได้ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ปอพิรพัฒน์
อยู่ที่กรุงเทพนี่เองมีใครเป็นคู่เป้าซ้อมบ้างตอนนี้
เพื่อนๆพี่ๆน้องในค่าย
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
สิบเจ็ดปีครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยหกสองครับ
น้ำหนักปล่อยๆแล้วตอนนี้
ก็
ประมาณ
เป็นปอนด์ช่างเป็น
อ่า
ร้อยสิบสองได้
ถ้าเป็นกิโล
ไม่รู้
ประมาณ
ห้าห้าสองได้
มวย
ห้าเอ็ดห้าสอง
มวยสไตล์
ฝีมือครับ
วันนี้มาเจอยิ้มสยามเพราะว่าเคยต่อยกันมาเหรอแต่ต่อยภูธร
ครับ ครับ
เป็นไงบ้างตอนนั้น
ผัดแพ้ภาษาครับ
อืมวันนี้เข้ามากรุงเทพแต่ตอนเข้ามากรุงเทพยังไม่เคยต่อยกันอันนี้กับเพิ่งมาเจอกันใหม่นะเขามวยสไตล์
ครับ ฝีมือเหมือนกัน
วันนี้มาเจอกันนะวางเกมวางแผนให้ดี
ก็ไปเรื่อยๆครับ
ตามสไตล์เราเนาะล่าสุดต่อยไว้ที่
รังสิตครับ
วันนั้นต่อยกับใคร
เพชรอนันต์ครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะครับ
เวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
ร้อยเจ็ดครับ
ร้อยเจ็ดนี่ต่อยร้อยห้าเนาะถ้าเข้าชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
น่าจะพอดีครับ
มาสบายร่างกายไปนี่กี่เปอร์เซ็นต์
ก็ร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้พร้อมเอาชนะขึ้นนำเขาก่อนเลย
ครับ
คุมมากี่กิโล
สี่โลครึ่ง
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้
ก็ห้าสิบ
คนจังหวัด
สุรินทร์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเลย
ฝากชาวสุรินทร์ช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับ
วันนี้เต็มที่นะอ่ะวันนี้ขอให้โชคดีขอบคุณครับ